มาค่ะทุกคนเรามากินพร้อมกันนี่ ขนมจีน เส้นสดนะคะหนึ่งจับก่อนเลย เปิดออเดอร์ก่อนหนึ่งจับมานี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวปลีนะคะ ที่ซอยแล้วก็แช่น้ำมะนาวเพื่อไม่ให้ หัว หัวปลีดำเนาะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงวางไว้ข้างๆแบบนี้นะคะอ่า อันดับต่อไปนี้เลยทุกคน เนื้อปลาแบบว่าแน่นมากฟูมากเห็นไหม เป็นชิ้นๆเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
แล้วเราไม่เรียนหน้าประสิทธิ์เนี่ย
นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็ราดแบบนี้ค่ะนี่ทุกคนเราก็ราดแบบนี้เลย อืมแน่นๆจุกๆจุกๆดูเนื้อจุกๆอือหือจุกไปไหน กินค่ะทุกคน นี่ค่ะนัวๆแบบนี้ ทุกคนดู ฟินมาก ทุกครั้งที่เรากินขนมจีนเราก็จะฟินอย่างนี้ทุกครั้ง <laughs> ทุกคนดูอันนี้เนื้อปลาหมดเลย กินคู่กับขนมจีนอย่างเงี้ย กับหัวปลีหน่อยหืม ฟินเวอร์ เนื้อปลาจุกๆเห็นไหม ที่ก้อนก้อนอันนี้คือเนื้อปลานะคะนี่เนื้อคือเนื้อปลา อืม รส อืม ฟินไปไหนคะ อืม รส